สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบ๋อ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า ผู้เก่าคนเก่า <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มื้อนี้สิพามาเลาะเห็ดพี่น้อง สิมาเลาะเห็ด มันคือสิล้าแล้วล่ะ แต่สิมาเลาะว่ามันสิมีเหลือให้เก็บอยู่บ่ มันหนาวแล้ว ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแล้ว ลมก็แฮง ฝนก็ตกพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝน แต่ก็อยากเข้าป่า อยากไปเลาะเบิ่งเผื่อมันมีให้เก็บ ไปเลาะนำกันเด้อจ้า เลาะเบิ่งป่านำกันเผื่อมันสิมีเห็ดให้เก็บ ไปลุ้นๆนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่นผู้ใดเข้ามาชมคลิปให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า ไปเลาะป่าเห็ดนำกัน มันสิเหลือเห็ดให้เก็บอยู่บ่ <laughs> ผู้ใดอยากฟังเสียงหัวอยู่ป่าก็ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักก็ปิดเสียงลงเด้อ <laughs> ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปเลาะป่านำกันเลยจ้า <laughs> เข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง เบิ่งหญ้าก็เปลี่ยนสีเป็นสีทองแล้ว เป็นสีเหลืองทองแล้วเด้นี่ นี่ เปลี่ยนสีแล้ว โอ้ย เบิ่งจักเห็ดหยังพี่น้อง ฝนตกใส่ เต็มเลย โอ้ จักเห็ดหยัง ใบไม้มันเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มเปลี่ยนสี อากาศหนาวเข้ามาเยือนแล้วจ้า ไปเลาะป่านำกันจ้า มันเปลี่ยนสีบ่ล่ะ งามบ่พี่น้อง ต้นมอส มอสบ่เขาฮ้อง จ้า มา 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 มาเข้าป่าเป็นหมู่เด้อจ้า <laughs> มาผู้เดียวอีกได้มื้อนี้ ย่างมา ป่าบ่ไกลดอกจ้า ป่าแถวเฮือนนี่ล่ะ สิมาเลาะ สิมาเลาะ เผื่อสิพ้อเห็ด เผื่อเห็ดมันสิออกอีก <laughs> ขอให้ได้ว่าง เข้าป่านี่ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย มา มา มาหัวนำกันเด้อจ้า แดดออก แดดออก เดี๋ยวก็ฝนลง เดี๋ยวก็แดดออกมื้อนี้ แดดออกก็เลยฟ้าวมาป่าพี่น้อง <laughs> มานำกัน มานำกันจ้า สิพาเลาะป่า ป่านี่พี่น้อง ป่านี่ ป่าเก่าป่าเดิมจ้า โอ้ย สะออนหมากกุหลาบป่าเด้พี่น้อง โอ้ หมากกุหลาบป่าพี่น้องเอ้ย เป็นตามาเก็บไปเฮ็ดเซรั่มขนาด โอ้ อยู่ป่าเห็ดเด้นี่ มาเลาะป่านำกันจ้า เลาะป่า เลาะป่า สิพ้อเห็ดอยู่บ่ มาเลาะนำกันจ้า อุ้ย ฮอดป่าแล้วพี่น้อง เบิ่งดูผู้ ฝนตกแฮง น้ำ มันสิมีเห็ดอยู่บ่ ไปเลาะนำกันเด้อจ้า เบิ่งดูผู้ ฝนตกแฮง น้ำไหลเลย มาพ้อเห็ดพี่สังพี่น้อง เบิ่งดูผู้ เป็นหมู่เลยผู้ ออกเป็นหมู่เลย จักเห็ดหยัง นี่พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วจ้า พ้อแล้วจ้า อุ้ย นี่ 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 <laughs> มา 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 พ้อแล้ว พ้อแล้ว มาเก็บนำกันจ้า นี่ ขาอวบๆ เลย อีกดอกนึง นี่ ได้สองดอก สองดอก ถมก่อน สองดอกจ้า นี่ มาตัดขา ตัดขา โอ้โห นี่จ้า โอ้ย ขางามๆ พี่น้อง อวบๆ เลย ขาสวยๆ จ้า อีกดอกหนึ่ง สวยๆ สวยๆ ต่อเลาะต่อ โอ้ย มันยังเหลือให้เก็บอยู่ ได้สองดอกแล้วพี่น้องเอ้ย เลาะต่ออีก เผื่อสิพ้ออีก พ้ออีกดอกแล้วอยู่นี่ ดอกตะมุตะมิ <laughs> เหลือสัตว์โลกกิน <laughs> อุ้ย ทางในพู้นอีกดอกนึงพี่น้อง พู้ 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 ไปเก็บก่อนเด้อ อ้าว อุ้ย อยู่พุ้นอีกดอกนึงพี่น้อง พู้ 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 เอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย นี่ เดี๋ยวไปเก็บดอกนั้นก่อนจ้า จ้า อุ้ย เน่าซ้ำพี่น้อง มาเอาดอกนี้ก็ได้ ดอกน่ะเน่า มาเอาดอกนี้ก็ได้ นี่จ้า ขาใหญ่ๆ อวบๆ นี่ ดอกนั่นเน่า ก็มาเอาดอกนี้ <laughs> โอ้ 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 โอ้ย นี่ นี่จ้า ได้แล้ว ได้แล้ว นี่จ้า ได้สามดอก ดอกหนึ่งเน่า ขาสวยๆ ขาสวยๆ จ้า ดอกหนึ่ง เบิ่งขาก่อน อุ้ย ขาแมงเจาะนี่พี่น้อง หนอน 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 ป้า เบิ่งนะผู้ โอ้ย เสียดายเด้ ได้แต่ดอกมัน เลาะๆ พี่น้อง พ้ออีกละ อยู่เหง้าไม้นี่ นี่จ้า โอ้ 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 เฮ้ย นึกว่าสิบ่มีให้เก็บพี่น้องเอ้ย นี่ งามๆ เลยจ้า จ้า อุ้ย ขางามๆ เลย สวยๆ เลยจ้า งามบ่ งามบ่ โอ้ย ได้เก็บอยู่เด้อ เดี๋ยวพอได้เก็บอยู่เด้อ นี่จ้า <laughs> นึกว่าสิบ่ได้เก็บ อีกพี่น้อง นี่มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง กำลังโผล่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังโผล่ โอ้ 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 โอ้ย ขาอวบๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย งามๆเลย อวบๆเลย นี่จ้า ขาใหญ่ๆอวบๆเลย นี่จ้า งามบ่ งามบ่ พ้อแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ สองดอกเลย นี่ ขาใหญ่ๆเลยจ้า อยู่นี่อีกดอกนึง จ้า ถมไว้ก่อน สองดอกเลย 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 จ้า ปัดก่อน ปัดก่อน ฝนตกห่ำ จ้า ดอกหนึ่ง นี่จ้า อวบเลย ย่างต่อ ย่างต่อพี่น้อง นี่มาพ้ออีกแล้วจ้า นี่มาพ้ออีกแล้ว นี่ งามบ่ งามบ่ เลาะอีกจ้า จักเห็ดหยังพี่น้อง ปุ๊ เป็นหมู่อยู่ ปุ๊ เต็มไปเลย โอ้ บ่เคยเก็บ จักเห็ดปีสัง มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ พ้ออีกดอกแล้วจ้า โอ้ย สัตว์ร่วมโลก เหลือสัตว์ร่วมโลก <laughs> นี่ เลาะอีกพี่น้อง เลาะอีก พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่กำลัง ยังบ่ทันโผล่คัก นี่ โอ้ย นี่ สองดอก สองดอกเลย นี่ โอ้ย นี่ โอ้ ผมว่าเอาดอกนี้ก่อน นี่ อุ้ย งามๆ เลย <laughs> ได้แล้วสองดอก สองดอก สองดอก สองดอกพี่น้อง งามบ่ ขาอวบๆ เลยจ้า ดอกสวยๆ เลย นี่จ้า งามๆ เลย งามๆ เลย นึกว่าสิบ่มีให้เก็บ มีอยู่เด้อนี่ <laughs> ได้เก็บอยู่เด้อนี่ โอ้ย มาพ้ออีกแล้วนะพี่น้อง มันเปื่อยเบิ่งดูผู้ แมงเจาะมันผู้ นี่ โอ้ย ขาหัวหลุดเลยเบิ่งดูผู้ เบิ่งก็เบิ่งก็ อุ้ย พี่น้อง มีอยู่เด้อนี่ นี่ มันเปื่อยไหม โอ้ย ขามัน โอ้ย ปกไว้ ปกไว้ นี่มาเบิ่งดอกนี่ มาเบิ่งดอกนี้ นี่ได้อยู่ดอกนี่ ได้อยู่ดอกนี่ แมงเจาะเบิด ปกไว้ ปกไว้ ได้ดอกเดียว กำลังขึ้นตะมุตะมิพี่น้อง เห็นบ่ผู้ ดอกมันยังน้อยอยู่ นี่ กำลังขึ้นใหม่ นี่ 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 อีกดอกนึง นี่ ตะมุตะมิเลย ดอกตะมุตะมิ จ้า เลาะต่อ เลาะต่อพี่น้อง พ้อแต่เห็ดกินบ่เป็น จักเห็ดปีสัง เต็มเลย โอ้ กำลังขึ้น โอ้ย นี่พ้ออีกดอก ดอกตะมุตะมิ บ่เอาดอกมันน้อย อีกแล้วพี่น้อง นี่ ดอกตะมุตะมิ สองดอก สามดอกพี่น้องนะ กำลังขึ้น นี่ กำลังแซ่บ เอา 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 เก็บเห็ดส่งท้ายเนาะ อุ้ย ดอน นี่ ถมไว้ก่อน สองดอกแล้ว มาดอกนี้ นี่จ้า ดอกกำลังแซ่บเลยจ้า เบิ่งนะพี่น้อง ผู้ จักเห็ดผีสางเต็มเลยผู้ แต่ดอกใหญ่ๆ พูน เบิ่งนะผู้ มีแต่เห็ดที่บ่เคยเก็บผู้ เต็มเลยจ้าผู้ จักเห็ดหยัง โอ้ย บ่พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง พ้อแต่เห็ดกินบ่ได้แหม <laughs> แต่ก็อย่าดอก ก็ได้พอแกงแล้วพี่น้อง อุ้ย มาซ้ำท้ายเนาะ ซ้ำท้าย ฤดูการเก็บเห็ด อุ้ย พี่น้อง <laughs> ข่อยพ้อแล้ว ข่อยพ้อแล้ว <laughs> ไปเบิ่งนำกันเด้อ นี่ตั้งเจินเทินอยู่นี่พี่น้อง <laughs> นี่สองดอก มีสองดอกพี่น้อง ดอกน้อยกับดอกใหญ่ โอ้ย นึกว่าสิบ่พ้อ <laughs> นี่ โอ้ย ขาใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้อง นี่ โอ้ย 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 นี่ <laughs> พ้อแล้ว พ้อแล้ว <laughs> ลงไว้ มาเอาดอกนี้ นี่ จ้า ถมไว้ก่อน ได้สองดอกเลยจ้า นี่ นึกว่าสิบ่พ้อพี่น้อง <laughs> ย่างมาโลดตั้งอยู่พี่น้องเอ้ย ตัดขาก่อนเด้อ เบิ่งขามันก็ โอ้ย ขางามอยู่พี่น้องนี่ งามอยู่ งามอยู่ นี่ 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 ตัดขามันก็ โอ้ย นึกว่าสิบ่ได้เก็บ นึกว่าสิบ่พ้อ ขาสวยๆ จ้า นี่ฝนตกฮำมันไหม นี่จ้า <laughs> ได้อยู่เด้อ ได้อยู่เด้อ นี่จ้า งามบ่ งามบ่ <laughs> ดอกน้อยมัน อันนี้ ดอกน้อยมัน <laughs> นี่ ได้พอแกงอยู่เด้อจ้า <laughs> นึกว่าสิบ่พอ <laughs> ไปเลาะอีก เลาะอีกจ้า พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วนี่ <laughs> พ้อแล้ว พ้อแล้ว นี่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว นี่จ้า นี่จ้า มีอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ขามันคืออยู่เลิกแท้ โอ้ย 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 ขามัน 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 ขามันหักซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ ได้สองดอก <laughs> ได้พอแกงอีกอยู่เด้อ <laughs> มาเลาะ มาเลาะ มาเลาะเห็ดเผิ้งพี่น้อง ได้พอแกงอยู่เด้อ นี่ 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 <laughs> มาซ้ำท้าย มาซ้ำท้าย ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่นผู้ใดเข้ามาป่าเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง <laughs> มาหัวนำหัวนำกัน เสียดายบ่ได้พ้อเห็ดหลายแล้วบ่ได้หัว โอ้ย เนาะ มาซ้ำท้ายเห็ดพี่น้อง มาเลาะซ้ำท้ายเห็ด ขอบคุณหลายๆ แม่นผู้ใดมาชมคลิปก็ได้ มาม่วนมาหัวนำกัน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจสาวสกลละเบอผู้นี้แหน่เด้อจ้า บ่มีหยังให้ดอก มีแต่ใจกับเสียงหัวนี่ล่ะให้ <laughs> บ่แม่นคนบ้าเด้อ คนดีนี่ล่ะ <laughs> บ่ได้เมาหยังดอก เมาน้ำลายกับเมาเห็ดพี่น้อง เมาน้ำลายกับเมาเห็ดจ้า <laughs> พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีเด้อจ้า ได้ส่ำนี้ละเห็ด <laughs> พบพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ กำลังใจเด้อจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ได้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง อำลาเห็ดผึ้งปีนี้เก็บได้ส่ำนี้ละจ้า พอได้แกง พอได้แกง